ท่านผู้ชมเศรษฐกิจอ้าว กระทรวงพาณิชย์ในที่สุด ยอมรับว่าอนุมัติการปรับขึ้นราคาปุ๋ยเคมีก่อนหน้ายังไม่เคยอนุมัติแต่ท่านผู้ชมบอกมาหลายท่านมันขึ้นไปแล้ว
ค่ะ
เมื่อวานนี้รองอธิบดีกรมการค้าภายในเนี่ยตูน
ร้อยตรีจักรายอดมณีค่ะท่านเปิดเผยนะคะว่าสัปดาห์นี้กรมการค้าภายในทยอยอนุมัติให้ปรับขึ้นราคาปุ๋ยเคมีหน้าโรงงานแล้วนะคะหลายสูตรเลยตามที่ผู้ประกอบการเสนอมาสาเหตุก็คือต้นทุนการนำเข้าวัตถุดิบเพิ่มสูงขึ้นมากซึ่งปัจจุบันไทยต้องพึ่งพาการนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศ 100%
คือนำเข้าปุ๋ยเนี่ย 100% เลยแม่ปุ๋ยเนี่ย
ค่ะบวกกับว่าช่วงนี้มันมีเงินบาทอ่อนค่าอีกอะค่ะก็เลยจำเป็นคือไม่อยากจะให้เกิดปัญหาการขาดแคลนปุ๋ยจนส่งผลกระทบต่อเกษตรกร
นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะทีนี้ปัญหาก็คือถ้าเดิมมันขึ้นไปก่อน
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดอนุมัติปุ๊บมันจะขึ้นต่อไป อันนี้เป็นหน้าที่กระทรวงพาณิชย์แล้วล่ะที่ท่านอนุมัติให้ขึ้น ท่านก็ต้องไปควบคุมราคาอย่างที่ท่านจุรินทร์บอกมาตลอดใช่ไหม
ค่ะ
กระทรวงมีหน้าที่ในการตรงไหนขายเกินราคาค้ากำไรเกินควรอันนี้ต้องไปตามกันดู แต่18รายการที่จำเป็นยังไม่ขึ้นใช่ไหมตูน
ยังไม่อนุมัติให้ขึ้นนะคะขอความร่วมมือผู้ประกอบการช่วยตรึงราคาออกไปก่อนรวมไปถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วยก็อยู่ในบัญชีรายการสินค้าจำเป็น18รายการที่ว่านี้ค่ะ
ยังไม่ขึ้นนะฮะขณะที่ยอมรับบางตัว ขอมาที่กรมการค้าภายในอย่างต่อเนื่องเป็นต้นว่านมสด
ใช่ค่ะ
ก็ยังไม่อนุมัติให้การไม่มีการปรับขึ้นราคา ส่วนประเด็นเรื่องข้าวถุง ท่านผู้ชม ที่ผู้ประกอบการข้าวถุงนายกกิตติมศักดิ์สมาคมเมื่อวันก่อน บอกจะขึ้น ข้าวถุงถ้าเป็นข้าวหอมมะลิเนี่ยถุง5กิโลขึ้น30 ถ้าเป็นข้าวสารเจ้าเนี่ยขึ้น10
ใช่
บาทต่อถุงปรากฏว่าเมื่อวานกรมการค้าภายในเรียกบรรดาผู้ประกอบการข้าวถุงสมาคมข้าวถุงมาถาม
ค่ะ
อะไร ปรากฏว่าทุกฝ่ายบอกเป็นเสียงเดียวกันกับกรมการค้าบอกไม่ได้ขึ้น
ไม่ได้ขึ้นราคาแต่ว่ายอมรับอาจมีการปรับลดกิจกรรมส่งเสริมการขายบ้างเอาทางท่านอธิบดีกรมการค้าภายในคุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมบอกก่อนนะคะท่านบอกว่าหารือละทั้งกับสมาคมข้าวถุงไทยและบรรดาผู้ประกอบการข้าวสารบรรจุถุงรายใหญ่ในตลาด
ข้าวตาฉัดข้าวมาบุญครองข้าวเบญจรงค์ข้าวอิ่มทิพย์ข้าวไก่แจ้ข้าวแสนดีอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะทางนายกสมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงไทยบอกเลยว่าสมาคมไม่ได้หารือจะปรับราคาจำหน่ายแต่อย่างใดราคาวัตถุดิบในขณะนี้ไม่ได้มีผลกระทบต่อราคาจำหน่ายเท่าไหร่ต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมันมาจากค่าขนส่งเป็นหลักดังนั้นเพื่อไม่ให้ผู้บริโภคได้รับความเดือดร้อนสมาคมกับสมาชิกก็ได้ให้ความร่วมมือกับกรมการค้าภายในตรึงราคาจำหน่ายเอาไว้ค่ะ
แต่
แต่บางรายอาจจะปรับลดกิจกรรมส่งเสริมการขายบ้าง
นี่ฮะ คือยอมรับเลยใช่ไหมว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมการขายก่อนหน้า
ใช่ค่ะอย่างท่านนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงไทยคุณสมเกียรติมัคยาธรท่านก็บอกเลยนะคะบอกว่าผู้ประกอบการบางรายอาจต้องปรับกิจกรรมโปรโมชั่น คือเรื่องข้าวถุงเนี่ยท่านบอกว่ามันเป็นเรื่องส่งเสริมการขายล้วนๆพอตอนหลังเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ก็อาจจะต้องปรับลดความถี่ของการจัดโปรโมชั่นหรือลดส่วนลดทางการค้าแต่ละรายก็คงจะได้บริหารจัดการภายใต้สถานการณ์ของตัวเองไปค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นนั้นว่า นี่ เมื่อวันนั้นบอกไป เราบอกว่าต้นทุนข้าวสารมันจะขึ้นได้ยังไงราคาข้าวส่งออกราคาตก
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้ไม่มีปัญหายอมรับเรื่องค่าขนส่งแต่ท่านผู้ชมเชื่อผมไหม ไอ้ข้าวสารเนี่ยมันจะจัดโปรโมชั่นตลอดทั้งปี
อืม
จนกระทั่งรู้สึกว่าไอ้ราคาโปรโมชั่นมันคือราคาปกติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น พูดด้วยความเคารพนะ การหยุดโปรโมชั่นลดโปรโมชั่น
มันก็รู้สึกเหมือนขึ้นราคาอยู่
มันก็คือขึ้นราคาไหมอ่ะ
ค่ะ
อย่างนั้นหรือเปล่า คือมันลดสลับยี่ห้อกันลดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บถึงเวลา คนเราก็เลยไม่เคยซื้อราคาหน้าถุงแบบนั้นหรอกถูกไหม
ใช่ค่ะ
พอหยุดโปรโมชั่นชะลอลดโปรโมชั่น มันก็อาจ